มา สองตัว ตัวนี้สองปีกว่าแล้วยายว่าร้อยสามสิบอยู่ตัวนี้ สองตัวยายสิเอาสามหมื่นนะครับนะ เบิ่งสิได้กันบ่นะครับ ตัวนี้มันเป็นแผล มันเป็นแผลไฟไหม้ว่าไงวะ แต่แก่ดีอยู่ อืม สั่นแน่ อืม อืม ให้ละพี่น้อง ให้ให้ให้หลักสองก็สองอยู่แล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นฮ้องสองตัวสามหมื่น ให้เพิ่นตอนนี้สองหมื่นเพียงๆก็ถือว่าให้ดีอยู่อืมอืมเบิ่งแขวมันก่อน โอ้ฟันสองสามสามปีแล้วนี่ ฟันแท้ขึ้นสองคู่ มันอีกตัวหนึ่งเป็นเล่ เป็นเล่ คู่นี้ให้ยายอยู่สองหมื่นนะครับยายเราบ่ขายนะครับบ่ทันบ่ทันได้ราคากันนะนี่นี่อีกตัวหนึ่งตัวผู้น่าจะปีแล้วล่ะตัวนี้อืมตัวนี้ก็สูงร้อยเศร้านะมาหาเลาะอยู่ทุ่งนาพี่พี่น้องจุดตัวนี้อยู่แถวพี่อำเภอศรีรัตน์พี่นะครับรอหาแต่งัวผู้ก่อนพี่น้องตลาดปิดนะครับนะตลาดปิดผมก็หาแต่งัวผู้ก่อนนะครับเพราะว่ามียังมีเพชรบุรีซื้ออยู่นะครับ ซื้อบ่อั่นพี่น้องงัวผู้ใต้หมื่นนี่ซื้อบ่อั่นนะครับร้อยนี่นี่เพิ่นซื้อบ่อั่นแต่หาซื้อบ่ได้พี่น้องเพราะเท่าๆนี่ก็เพิ่นก็ฮ้องสองหมื่นแหละนะครับสองหมื่นฮ้องสองหมื่นเพิ่นก็เอาสองหมื่นเลยยังก็บ่ได้นะครับก็ให้หมื่นเอ็ดหมื่นสองอยู่นะครับ หลายตัวแล้วครับบ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับสองสามคอกแหละพอดีตัวนี้ก็ได้ถ่ายให้เบิ่งชาลุเล่อะคือที่นี่ร้อยยี่สิบฮอดบ่นี่หนึ่งสองประมาณร้อยสิบอืมสามหมื่นยายอยากได้ให้สองหมื่นพอดีนะครับเบิ่งสิจบบ่คือสิห่างกันอยู่ดอกโอ้ยายนั่งอยู่พู้นห่มไม้พี่น้องมื้อนี้นะครับ มาเลาะวัวผู้ใต้หมื่นหมื่นน้อยๆนะครับนะหาให้ทางเพชรบุรีนะครับ ซื้อบ่อั้นหน่อยหนึงเนาะเออซื้อบ่อั้นนะพี่น้องประมาณเจ็ดแปดพันนะครับ ถึงบ่เกินหมื่นสองบ่โอ้ โอ้หมื่นน้อยๆบ่บ่เอาบ่เอาแต่หลอดหมื่นบ่ โอ้หลอดหมื่นพี่น้องเจ็ดแปดพันเก้าพันหลอดใต้หมื่น นี่สองตัวนี่ยังบ่ทันได้ราคากัน เพิ่นฮ้อง ตัวละแปดพัน สูงโพด ตัวหนึ่ง สองตัวนี่ก็หมื่นหก ยังบ่ได้ราคากันเลาะไปเรื่อยพี่น้องมื้อนี้เลาะไปเรื่อย ในทุ่งนาแหน่ในคอกแหน่ แล้วแต่พ้อ อืม <laughs> พ้อแบบไหนก็เอาแบบนั้น ผู้น้อยนะครับนะเพราะเพราะได้ซื้อขายอยู่ผู้น้อยตอนนี้เพราะว่าตลาดปิด ว่าตัวนี้มันแม่นว่าเขาให้ละหมื่นแปดเอ้ยสองหมื่น <laughs> หน้ามันเป็นหน้างวด เถิกโพด <coughs> ไปเลี้ยงก็บ่ได้ ซื้อไปขนาดว่า ซื้อขายเนื้อเขายังตีเด้ โอ้บ่เกินหมื่นเท่าใดซื้อ ตัวละห้าพันห้า หมื่นเอ็ด ก็ถือว่าให้ราคาดีแล้วแหละตัวละห้าพันห้านี่ จอย หนึ่งสองสามสูงเมตรหนึ่ง โอ้หารห้าพันห้าราคายังบ่ทันได้กัน อืม โอ้ยนี่ตัวนี้เขาให้พ่อใหญ่แล้วสองหมื่น หน้างวดถึก ขาแข้งใหญ่หนาอยู่ แต่แม่มันอ่างดีคักเนาะ งัวโอ้งัว คนแม่มันพี่น้อง อ่างหนาลึก มันรถสี่แพ็คเลย อ่ายังบ่ได้ราคาพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกจัก คอกสองคอกนะครับนะเดี๋ยวก็สิ ลงให้เบิ่งเป็นการเดินทางของผมนะยี่สิบห้า
เขานั้นมาเอาเลยได้ผมไปลบนี่ผมเอาสามพันเพิ่นเพิ่นว่ายี่ห้าได้บ่
เขาให้หมื่นสองพันห้า ว่าปีหนึ่งเนาะนี่
ยี่ห้าเอาบ่เพิ่นว่า
เพิ่นเพิ่น
เอาสามพัน
เพิ่นสิลบมา
หนึ่งปี
ลบนี้แหละมันมีงัวซื้อเด้อคุณ
สิลบมาก็ลบมามันก็ไปเลยแหละ ไปแท้มันโอ้จะไม่ได้วัวลูกทรงนี้
สูงร้อยยี่สิบห้า ว่าถือว่าติดดอก
วัวเบากัน
แต่แต่ราคาเนี่ยมันสิติด
งัวตรงนี้นะมีแต่คนมักผมเป็นงัวเต้นซักเต้นซ้าย
หมื่นสองพันห้า
งัวเล็กน้อยขี่ได้
วัวไปนาดิ
นั่นอิ่มน้อยๆเพิ่นว่าหลาย
ขายแล้ว
เอา
โอ้โหขายแล้วยังทางไปส่ง
ขายตัวละสามสามพันห้า
งัวแดงนี่
มันจ่อยบ่
งัวแดงงัวแดง
มันจอย สันหลังมัน มันจอย
ร้อยยี่สิบห้าคือกัน
มันบ่ มันจอย
ตัวแดงเขาให้พ่อพ่อหมื่นเต็มบ่
จอยที่มัน
นี่นะ
งัวตัวแดงนี่
ตัวนี้ให้สองพัน
โอ้หมื่นสอง
ครับ เพราะว่าผมเอาทั้งเอาทั้งคู่นี่ตัวละสองพันห้าสองพันห้า
ไปเถิดทั้งคู
ผมก็ห้องเพลงสายันตลอด
่
<laughs> โอ้โหโอ้ซื้อเพลงโอ้ย
เอาไปทั้งคู่เลยผู้เสียสละ
หมื่นสอง เดี๋ยวเบิ่งเงาะเอา
ขอกันว่างัวกินหัวหารงัวยังบัวงัวกินหญ้าธรรมชาติ
หาย หมื่นสองโอ้มันสิตื่นอยู่ดอก ตัวนี้ตื่นตัวนี้ตื่น
ตื่นตื่นตื่น
เอาแค่นี้
บ่แม่นถึงนั้นบ่แม่น
โอ้ร้อยสามสิบอยู่นี่ อืมร้อยเท่าไหร่
สิเอาน้ำมัน
ร้อยสี่สิบสอง
บ่กันกันงัวอ่อนกว่านี้
มันแก่เนาะ
โอ้ย
หมื่นเก้า
ตัวนี้ ปกติมันขวมสองหมื่นกว่าอยู่แล้วล่ะงัว
ตัวผู้ ความแม่นไว้ดำ
โอ้ยจะขวมหน่อยขวมหลายผู้ฮู้ดอก แต่ว่าคนก็ห้องหลายกว่านั้น เป็นงัวดีนำแน่
หมื่นเก้าเนาะ
เขาให้ข่อยหมื่นเก้านั่น
อืม หมื่นเก้า
ปักใส่เสือไล่ๆมัน แต่แล้วมันก็บ่ยั่งดอกงัวตัวนี้
อ๋อพี่น้องผมเบิ่งว่าผู้ เบิ่งเล่นะครับนะ ประมาณร้อยสี่สิบห้า เนี่ยผมจะถามมันเบิ่งได้เท่าไหร่
ขายสองสองเก่าไหม
สองหมื่นถึงสองหมื่นสองประมาณนี้แหละพี่น้อง นะ ได้เท่าไหร่ครับนี่
ขายจักบาทวะ
อันนี้เจ็ดพันแปดครับ
โอ้โห เจ็ดพันแปดร้อย หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย
ใหญ่หนึ่ง
<laughs> ผมละดีผมละดีเป็นสองหมื่นไปไป